สวัสดีครับ พบกับวิดีโอการฝึกฝนทำข้อสอบ GSP ประถม จงสร้างรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน โดยมีเส้นทแยงมุมรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานยาว 7 และ 9 เซนติเมตร และมีมุมหนึ่งมีขนาด 60 องศา เริ่มสร้างครับ เข้าเครื่องมือรังสี วาดรังสีความยาวพอประมาณ ซ่อนจุดนี้ นำพารามิเตอร์ที่เกี่ยวข้องครับสร้างขึ้นมาเข้าเมนูตัวเลขพารามิเตอร์ 7 ใช้หน่วยเซนติเมตรขนาดของมุมคือ 60 องศา เลือกหน่วยองศา เสร็จแล้วเราดับเบิลคลิกที่จุดครับ คลิกเลือกรังสี เข้าเมนูการแปลง หมุน เลือกป้ายขนาดของมุม 60 เราจะวางแผนอย่างนี้ครับเส้นทแยงมุม เส้นสั้นคือ 7 เส้นยาวคือ 9 มุมคือ 60 ตอนนี้เราได้มุมแล้ว เราจะสร้างเส้นทแยงมุมยาว 9 ก่อนก็ได้ครับ คลิกที่จุด คลิกที่พารามิเตอร์ 9 เข้าเมนูการสร้าง วงกลม นี่คือระยะของ 9 ต่อไปครับใช้จุดวางบนรังสี เลือกป้ายความยาว 7 เข้าเมนูการสร้าง วงกลม คลิกให้เกิดจุดตัดระหว่างวงกลมความยาว 7 และรังสี คลิกเลือกจุดตัด คลิกเลือกรังสี เข้าเมนูการสร้าง เส้นขนาน คลิกให้เกิดจุดตัด เส้นขนาน และวงกลม วงนี้นะครับ เข้าเมนูการสร้างคลิกตัวนี้ด้วยเข้าเมนูการสร้าง เส้นขนาน จะเกิดจุด ตัดตรงนี้ครับ เราจะสั่งให้จุดนี้วิ่งมาตรงนี้ จะได้ระยะทาง ของเส้นทแยงมุมพอดี ทำอย่างไร 1 2 เข้าเมนูแก้ไข ปุ่มแสดงการทำงาน การเคลื่อนที่ คลิกเคลื่อนที่ครับ ขอขยับ แนบเรียบร้อยนะครับ ใช้ส่วนของเส้นตรงลากเชื่อม แล้วซ่อนสิ่งที่เราสร้างทั้งหมด ที่ไม่เกี่ยวข้องครับเราได้จุด4จุดแล้ว แสดงผล ซ่อน Object นี่ครับ แล้วใช้ส่วนของเส้นตรง ลากทับ เดี๋ยวเราลองวัดนะครับ 1 2 เมนูการวัดความยาว ก็จะได้ 7 9 วัดมุมดูนะครับ ตรงนี้120ตั้งชื่อให้สวยงาม A B C D ส่วนจุด E เราก็ซ่อน เพราะเป็นจุดที่มาทับกัน โอเค เสร็จเรียบร้อย สำหรับโจทย์ข้อนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งของการสร้าง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ